เรื่องราวนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับสายชาบูสายปิ้งย่างนี่เป็นอย่างดีนะครับ หลายคนบอกโอ้โหไปกินร้านหมูกระทะก็เป็นแบบนี้แหละ จะทำยังไงดีไม่กล้าไปกินแล้วกลัวเสียโฉมนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้กลายเป็นไวรัลนะครับคนเข้าไปดูเนี่ยเยอะมากครับ5ล้านกว่าวิวแล้วนะครับเป็นอุทาหรณ์สำหรับสายชาบูสายปิ้งย่างอย่างที่ผมบอกครับกำลังนั่งจกนั่งกินกันอย่างฟินๆครับปรากฏว่าหลายร้านเนี่ยใช้แก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับเจ้าแก๊สกระป๋องนี่จู่ๆมันเกิดระเบิดสนั่นกลางร้านอัดใส่หน้าครับวง หมูกระทะแตกกระเจิงนะครับโชคดีครับเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายครับ คลิปนี้ถูกแชร์กันนะครับในโลก TikTok ในโลกออนไลน์เนี่ยเยอะครับผู้ชมเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุสุดระทึกนะครับคือเป็นผู้ชาย4คนนั่งรับประทานอาหารกันอยู่บนโต๊ะครับก็คือทานชาบูหม้อไฟนะครับกันอย่างอร่อยอร่อยครับแต่อยู่ดีๆจู่ๆเนี่ยแก๊สกระป๋องนะครับของเตาชาบูเนี่ยมันเกิดระเบิดสนั่นครับ กระเด็นใส่ทุกคนที่อยู่บนโต๊ะเลยจนต้องวิ่งหนีกระเจิงหนีตายกันไปคนละทิศคนละทางอ่ะโชคดีนะครับที่แต่ละคนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงอะไรคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากครับมีคนไปรับชมประมาณ5ล้านกว่าวิวแล้วครับ นี่ครับหลายคนบอกโอ้โหเพิ่งไปกินมาร้านก็ใช้กระป๋องแบบนี้แหละนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เวียดนามนะครับผู้ชาย4คนนี้ก็เป็นผู้ชายเวียดนามที่กินชาบูหม้อไฟกันแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับหลายคนก็เตือนบอกว่าร้านชาบูที่ใช้ร้านกระป๋องแก๊สเนี่ยต้องระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษและหากจู่ๆเนี่ยฝาที่ปิดกระป๋องมันเปิดออกมาเองเนี่ยให้รีบหนีเลยเป็นสัญญาณเตือนถึงความผิดปกติอาจจะทำให้มันเกิดเหตุระเบิดครับในคลิปเมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าเหมือนมันจะปึ๊กออกมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วคนที่อยู่ในโต๊ะเนี่ยก็เริ่มผวาลุกขึ้นจนมันระเบิดขึ้นนั่นเองครับ